คนฉลาดไม่ใช้มันฟาดใคร แต่ใช้มันเลือกเป้าหมาย พวกเขาไม่พูดทุกอย่างที่รู้ เพราะพวกเขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ควรได้ยินความจริงทั้งหมด และไม่ใช่ทุกคำพูดที่ควรถูกพูดออกไป เพราะบางครั้งการเงียบคือวิธีป้องกันตัวเองที่ดีที่สุด คนเราส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า พูดเก่งคือความสามารถสำคัญของคนฉลาด แต่แท้จริงแล้ว ความสามารถที่แท้จริง คือ รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ คนที่รู้เยอะไม่จำเป็นต้องแสดงให้คนอื่นเห็นว่าตนรู้เยอะ คนที่เข้าใจลึกซึ้งไม่จำเป็นต้องเอาความเข้าใจนั้นไปสอนใครทุกครั้ง เพราะสิ่งที่เขาเรียนรู้จากประสบการณ์ก็คือ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่พูดมากที่สุด แต่มักให้รางวัลกับคนที่พูดถูกที่ ถูกเวลา และพูดกับคนที่เหมาะสม ลองสังเกตดูสิ คนที่ประสบความสำเร็จสูงในชีวิต พวกเขาได้ไม่พูดพร่ำเพรื่อ พวกเขาเลือกคำ เลือกจังหวะ และบางครั้งพวกเขาเลือกที่จะไม่พูดเลย ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่กล้า แต่เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดบางคำเมื่อพูดออกไปแล้ว มันกลับได้ไม่ส่งผลดีอะไรเลย ในบางสถานการณ์ การเงียบคืออำนาจ และการไม่เปิดเผยทุกอย่างที่รู้ คือการควบคุมเกมอย่างมีชั้นเชิง ลองนึกถึงเกมหมากรุก คนที่เปิดหมากทุกตัวในตอนแรกมักจะแพ้ก่อน คนที่เปิดไพ่หมดตั้งแต่ต้นเกมจะเสียเปรียบในตอนท้าย คนที่พูดทุกอย่างที่รู้ คือคนที่หมดพลังไวที่สุดในสนามชีวิต คนฉลาดเขาไม่โอ้อวด เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณเก่งจริงไม่ต้องพูดมาก คนอื่นจะสังเกตเห็นเอง และบางทีความเงียบของเขาก็ก่อให้เกิดความน่าเกรงขามโดยธรรมชาติ ลองถามตัวเองดูสิ คุณเคยเสียใจไหมที่พูดไปมากเกินในบางครั้ง เคยบอกความลับกับคนที่ไม่ควรบอกไหม เคยอธิบายกับคนที่ไม่เคยตั้งใจฟังไหม เคยเถียงกับคนที่เอาอารมณ์นำเหตุผลไหม นั่นแหละคือบทเรียนที่คนฉลาดเรียนรู้ และเขาเลือกที่จะไม่ทำอีก เขาเลือกที่จะรับฟังมากขึ้น เพื่อเข้าใจมากขึ้น ไม่ใช่เพื่อโต้กลับให้ชนะ เขาเลือกที่จะตอบน้อยลง เพื่อรักษาพลังไว้ในสิ่งที่สำคัญกว่า เขาเลือกที่จะไม่เผยไพ่ทุกใบ เพราะเขาไม่ต้องการชนะศึกเล็กๆ แล้วแพ้สงครามใหญ่ คนฉลาดรู้ว่าการพูดทุกอย่างที่รู้ออกไป อาจกลายเป็นจุดอ่อนของตัวเอง เพราะในโลกแห่งความจริง ไม่ใช่ทุกคนที่อยากให้คุณดีขึ้น บางคนฟังคุณเพื่อล่อคุณ บางคนฟังคุณเพื่อหาช่องโหว่ บางคนฟังคุณเพื่อเอาไปทำร้ายคุณในภายหลัง ดังนั้นการรู้แต่ไม่พูดคือการป้องกันตัวที่เงียบที่สุดแต่มีประสิทธิภาพที่สุด มันไม่ใช่การเสแสร้ง ไม่ใช่การปิดบัง แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์และโลกที่เป็นจริง อีกอย่างหนึ่งคือ เมื่อคุณพูดน้อยลง คุณจะเริ่มสังเกตมากขึ้น เมื่อคุณฟังมากขึ้น คุณจะเข้าใจมนุษย์ได้ลึกขึ้น และคุณจะเริ่มมองออกว่า ใครจริงใจ ใครจอมปลอม ใครควรไว้ใจ ใครควรปล่อยผ่าน คนฉลาดไม่พูดทุกอย่างที่รู้ เพราะเขารู้ว่าความจริงบางอย่าง ถ้าพูดออกไปก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ แต่ถ้าเก็บไว้มันอาจจะกลายเป็นพลังที่ใช้ได้ในเวลาที่เหมาะสม เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อสร้างความเข้าใจ เขาไม่พูดเพื่อให้คนยอมรับ แต่พูดเมื่อเห็นว่าควรพูด และเมื่อเขาเงียบ มันไม่ใช่เพราะไม่รู้ แต่มันคือสัญญาณว่าเขารู้มากพอที่จะไม่พูด บางครั้งสิ่งที่เราพูดออกไป อาจดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เมื่อมันเดินทางถึงหูคนผิด มันกลายเป็นหอกที่ย้อนกลับมาทิ่มแทงเรา ไม่ใช่เพราะเราพูดไม่ดี แต่เพราะเราไว้ใจผิดคน นี่คือบทเรียนที่โหดร้าย แต่จริงที่สุดของโลกใบนี้ การพูดในยุคนี้กลายเป็นสิ่งที่ต้องระวัง พอๆกับการเดินในพื้นที่อันตราย คุณไม่รู้ว่าใครกำลังจดจำคุณด้วยความเคารพ หรือใครกำลังเงียบเพื่อจ้องทำลายคุณในวันหนึ่ง คนฉลาดรู้ว่าความรู้ไม่จำเป็นต้องประกาศ เพราะสิ่งที่มีค่าจริงไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่มันอยู่ที่ผลลัพธ์ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของความคิดนี้คือขงเบ้ง ยอดปราชญ์ในประวัติศาสตร์จีน ขงเบ้งไม่ใช่คนที่ชอบพูดพร่ำเพื่ออวดสติปัญญา แต่ทุกครั้งที่เขาพูด คนทั้งกองทัพฟัง เพราะเขารู้ว่าคำพูดที่มีพลังไม่ได้มาจากจำนวนคำ แต่มาจากคุณภาพของความคิดที่อยู่ข้างใน มีตำนานเล่าว่า ตอนที่เล่าปี่ไปขอขงเบ้งมาเป็นกุนซือ เขาต้องไปถึงสามครั้ง ขงเบ้งไม่รีบออกมาพบ เพราะเขารู้ว่าคนที่ควรค่ากับความรู้ต้องแสดงความจริงใจให้เห็นก่อน เขาไม่เร่ง เขาไม่อวด เขาไม่ขายความรู้ เพราะเขารู้ว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่แจกจ่ายให้ใครก็ได้ นี่คือความฉลาดของคนที่รู้ว่า สิ่งที่พูดออกไปอาจเปลี่ยนชะตาของทั้งแผ่นดินได้ คนแบบนี้เขาจะไม่พูดทุกอย่างที่รู้ เขาจะพูดเฉพาะเมื่อจำเป็น และจะพูดในแบบที่ไม่มีใครลืม ย้อนกลับมาที่ชีวิตเราในทุกวันนี้ เรามักเจอคนสองแบบ แบบที่หนึ่งพูดทุกอย่าง รู้เท่าไหร่ก็เทใส่หมด แบบที่สองไม่พูดเยอะ แต่ลึกและแม่น และสังเกตไหมว่า คนที่พูดเยอะในที่ประชุม มักไม่ใช่คนที่ตัดสินใจ แต่คนที่พูดน้อย พูดช้า และมองภาพรวม คือคนที่มีอำนาจมากที่สุด ในทางจิตวิทยามีคำหนึ่งที่น่าสนใจเรียกว่า strategic silence หรือความเงียบอย่างมีกลยุทธ์ นักจิตวิทยาชี้ว่า คนที่ใช้ความเงียบให้เป็น คือคนที่เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์ลึกที่สุด เพราะพวกเขารู้ว่า คนส่วนใหญ่กลัวความเงียบ คนที่อยากเอาชนะจะพลาดในช่วงที่อีกฝ่ายเงียบ ความเงียบบังคับให้อีกฝ่ายเปิดเผยตัวตน และสุดท้าย ความเงียบสร้างอำนาจที่แท้จริง คนฉลาดใช้สิ่งนี้ในการเจรจา ในการอ่านใจคน และในการตัดสินสถานการณ์ พวกเขารู้ว่า พูดน้อยลงไม่ได้แปลว่าเสียเปรียบ แต่มันคือการฟังเสียงของความจริงที่คนอื่นไม่ทันสังเกต ลองนึกภาพบทสนทนาหนึ่ง ฝ่ายหนึ่งพูดพร่ำเพื่อจะชนะ อีกฝ่ายนั่งนิ่ง แค่มองตา และพูดเพียงคำเดียวว่า แล้วคุณคิดว่ามันคุ้มไหม คำนั้นเพียงคำเดียวทำให้อีกฝ่ายสะอึก ความเงียบที่แทรกมาหลังคำนั้นทำให้ทั้งห้องนิ่ง นี่แหละคือพลังของคำพูดที่มาช้าแต่หนักแน่น เรากำลังอยู่ในยุคที่ใครๆก็อยากพูด ใครๆก็อยากแชร์ อยากแสดงความเห็น อยากให้คนรับฟัง แต่คนที่ได้ยินมากที่สุด ไม่ใช่คนที่พูดดังที่สุด แต่คือคนที่พูดในจังหวะที่โลกอยากฟังมากที่สุด ในความเงียบของคนฉลาดมีหลายสิ่งซ่อนอยู่ เขาอาจกำลังอ่านคุณ เขาอาจกำลังทดสอบคุณ เขาอาจกำลังตัดสินใจว่า คุณควรค่าแก่ความจริงของเขาหรือไม่ จึงอย่าคิดว่าคนเงียบคือคนที่อ่อนแอ บางทีเขาอาจเป็นคนที่แข็งแกร่งจนไม่ต้องใช้คำพูดปกป้องตัวเองเลยด้วยซ้ำ คุณเคยมีช่วงเวลาแบบนี้ไหม คุณพูดบางอย่างด้วยเจตนาดี แต่กลับถูกทำเข้าใจผิด คุณเปิดเผยข้อมูลสำคัญเพื่อช่วยเหลือ แต่กลับถูกเอาเปรียบ คุณพยายามอธิบายความจริง แต่สุดท้ายก็โดนตีตราว่าแก้ตัว และนั่นทำให้คุณเรียนรู้ว่า ความรู้ไม่ได้เหมาะกับทุกหู ความจริงไม่ได้เหมาะกับทุกใจ และคำพูดบางคำไม่ได้เหมาะจะพูดในทุกสถานการณ์ หนึ่งในตัวอย่างที่สะท้อนเรื่องนี้ได้ดีที่สุด ก็คือเรื่องของอับราฮัมลินคอล์น มีบันทึกหนึ่งกล่าวว่า ลินคอล์นเคยเขียนจดหมายตำหนินายพลคนหนึ่งอย่างรุนแรง แต่เขาไม่เคยส่งจดหมายนั้น เขาเขียนเพื่อระบายอารมณ์แล้วเก็บมันไว้ หลายปีต่อมาจดหมายนั้นถูกค้นพบในลิ้นชัก นั่นคือหลักฐานของความฉลาดทางอารมณ์ที่น่าเกรงขามที่สุด คนทั่วไปพูดเมื่อโกรธ แต่คนฉลาดรอให้พายุในใจสงบก่อน แล้วจึงเลือกจะพูดหรือไม่พูดเลย เรื่องนี้ไม่ได้สอนให้คุณเก็บทุกอย่างไว้คนเดียว แต่มันสอนว่าการเลือกว่าจะพูดอะไรกับใครและเมื่อไหร่ คือทักษะสำคัญของคนที่ไม่อยากพลาดซ้ำๆ แล้วเราจะฝึกความเงียบอย่างฉลาดได้ยังไง หนึ่ง. หยุดก่อนพูดเสมอ ให้ตั้งคำถามในใจว่า สิ่งที่ฉันจะพูดมีประโยชน์ไหม คนฟังเขาพร้อมไหม มันจะช่วยอะไรให้ดีขึ้นไหม หรือแค่ฉันอยากระบาย การเว้นวรรคสามวินาทีก่อนพูด คือเทคนิคของนักเจรจาและนักเจรจาระดับโลก สอง. สังเกตคนฟังเสมอ คนฉลาดไม่พูดจากใจตัวเองอย่างเดียว แต่เขาพูดจากการอ่านใจคนฟัง เขาเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังเปิดรับหรือปิดตาย เขาไม่ฝืนสื่อสารกับคนที่ยังไม่พร้อมจะเข้าใจ สาม. ให้ความเงียบทำงานแทนบางคำพูด ตัวอย่างง่ายๆ เช่น เมื่อคุณโดนใส่ร้าย คนทั่วไปจะรีบพูดแก้ตัว แต่คนฉลาดบางคนแค่มองแล้วไม่ตอบโต้ เพราะเขารู้ว่าการพยายามอธิบายกับคนที่เชื่อสิ่งที่อยากเชื่อ มันเสียเวลา ความเงียบตรงนั้นสร้างพลังให้เขาดูสง่างามกว่า สี่. พูดเฉพาะเมื่อมีประโยชน์ไม่ใช่เพื่อเอาชนะ ทุกครั้งที่คุณพูดด้วยอีโก้ คุณจะสร้างศัตรู แต่ทุกครั้งที่คุณพูดด้วยเมตตาและเลือกจังหวะ คุณจะสร้างพันธมิตรแม้ในหมู่คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ เรื่องนี้ไม่ใช่การอ่อนแอ แต่คือการสงบนิ่งเหนือเกมอารมณ์ อย่าแปลกใจว่าทำไมคนฉลาดถึงชนะสงครามหลายครั้ง โดยไม่ต้องเถียงสักคำ เพราะเขาเลือกไม่ตอบโต้ในตอนที่อารมณ์พุ่งสูง เขาปล่อยให้เวลาและสถานการณ์เป็นคนอธิบายแทน ในโลกที่ทุกคนอยากพูด อยากอธิบาย อยากโพสต์ อยากโต้กลับ คนที่เงียบคือคนที่น่าจับตามองที่สุด และเมื่อเขาเลือกจะพูด ทุกถ้อยคำจะเหมือนอาวุธที่พุ่งตรงไปยังเป้าหมาย คำพูดบางคำที่คนฉลาดไม่พูด ฉันรู้หมดแล้ว คนฉลาดรู้ว่าการแสดงว่ารู้ทุกอย่างจะทำให้เขาปิดโอกาสในการเรียนรู้เพิ่ม เขาจึงเลือกแกล้งไม่รู้บางคำเพื่อฟังมากขึ้น สอง. ฉันเคยเตือนแล้ว การพูดเพื่อย้ำความเหนือกว่ามักทำให้คนอื่นปิดใจ คนฉลาดเลือกจะนิ่งและปล่อยให้บทเรียนสอนแทนตัวเอง สาม. ฉันเก่งกว่าเขา การอวดไม่ใช่สิ่งจำเป็นในโลกของคนเก่ง เพราะพลังที่แท้จริงคือความสงบนิ่งที่ทำให้คนอื่นอยากเดินเข้ามาโดยไม่ต้องชี้นิ้ว สี่. ฉันไม่ผิด คนฉลาดรู้ว่าบางสถานการณ์ไม่ใช่เรื่องของถูกผิด แต่คือเรื่องของการประคองความสัมพันธ์และรักษาความสงบในระยะยาว ในโลกนี้คุณอาจพูดได้ทุกอย่างที่รู้ แต่จงจำว่าคุณไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างที่รู้ เพราะคนที่พูดทุกอย่างบางครั้งก็ไม่ได้เหลืออะไรเลย ในขณะที่คนที่พูดเฉพาะตอนที่จำเป็น กลับเหลือพลัง อำนาจ ความสง่า และความเคารพไว้กับตัวเขา หากคุณอยากเป็นคนที่ทรงพลังขึ้น อย่าเริ่มที่การหาคำพูดใหม่ๆ มาใช้ แต่ให้เริ่มจากการเรียนรู้จังหวะที่ควรเงียบให้มากขึ้น เพราะสุดท้ายคนฉลาดไม่ได้ใช้คำพูดเพื่อสร้างความวุ่นวาย แต่ใช้มันเพื่อสร้างพื้นที่ที่เงียบแต่ทรงพลังที่สุด ความเงียบในความสัมพันธ์ คือด่านทดสอบว่าความเข้าใจระหว่างสองคนลึกพอไหม โดยไม่ต้องมีคำพูด คู่รักที่รู้ใจกันจริง บางครั้งก็ไม่ต้องพูดมาก เพราะเพียงแค่มองตาก็รู้แล้วว่าอีกฝ่ายกำลังรู้สึกอะไร ไม่ใช่เพราะเขาเดาเก่ง แต่เพราะเขาใส่ใจมากพอในช่วงเวลาที่พูดกันน้อย ในทางตรงข้าม คนที่ต้องอธิบายทุกสิ่งในความสัมพันธ์ ต้องย้ำทุกความรู้สึก ต้องแก้ตัวทุกอารมณ์ นั่นคือสัญญาณว่า ความเชื่อใจในความเงียบเริ่มหายไปแล้ว ความเงียบจึงไม่ใช่ศัตรูของความรัก แต่คือเครื่องมือวัดความลึกของหัวใจ ลองสังเกตดูสิ เวลาคุณทะเลาะกับใคร คนที่ตะโกนดังที่สุดมักไม่มีน้ำหนัก แต่คนที่เงียบกลับทำให้อีกฝ่ายรู้สึกผิดได้มากกว่า ไม่ใช่เพราะเขาเก่ง แต่เพราะเขาให้เวลาแก่อารมณ์ แทนที่จะสาดคำพูด นี่คือพลังอำนาจของความเงียบที่คนฉลาดใช้ เขาไม่ใช่แค่ควบคุมคำพูด แต่ควบคุมพลังที่อยู่เบื้องหลังคำพูดได้ด้วย เขารู้ว่าในบางสถานการณ์ คนที่พูดมากเท่ากับคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้น้อย และคนที่เงียบเป็นคือคนที่ยังอยู่ในเกม ยกตัวอย่างเช่น ในห้องประชุม มีคนที่ชูมือเสนอตัวพูดทุกประเด็น และมีคนที่นั่งฟังตลอดไม่พูดสักคำแต่จด พอถึงจังหวะที่เหมาะ เขาพูดเพียงประโยคเดียว แล้วทั้งห้องเงียบ เพราะเขารู้ว่าจังหวะคือสิ่งที่สำคัญกว่าปริมาณคำพูด คนฉลาดไม่เคยขัดจังหวะ เพราะเขารู้ว่าบางครั้งปล่อยให้อีกฝ่ายพูดจนหมด เราจะได้เห็นว่าเขาคิดอะไร แล้วเราจะรู้มากขึ้น โดยไม่ต้องถามแม้คำเดียว พูดให้น้อยแต่มีพลังมาก ในโลกออนไลน์ ยุคนี้ใครพูดมากไม่ใช่ว่าคนจะฟัง กลับกัน คนที่โพสต์น้อย พูดแต่สิ่งที่ตรงเป้า กลับได้รับความเชื่อถือมากขึ้น ลองสังเกตคนที่เป็นผู้มีอิทธิพลจริง ๆ บนโลก เขาไม่พูดทุกวัน แต่เขาพูดในวันที่ต้องพูด และทุกคำทำให้โลกหยุดฟัง เหมือนกับประโยคของอีลอน มัสก์ที่พูดในวันที่หุ้นเทสลาร่วง "I don't care about short-term opinions. I build for the long term." เขาพูดแค่ประโยคเดียว แต่หุ้นกลับดีดขึ้น นั่นแหละคือพลังของคำพูดที่เกิดจากความนิ่ง ความแน่ และความชัดในใจ อยากพูดให้น้อยแต่หนักแน่นต้องฝึกอย่างไร หนึ่ง. ฝึกสังเกตไม่ใช่ตอบโต้อัตโนมัติ เวลาคนพูดจี้จุดเรา อย่าตอบโต้ทันที ให้ฝึกนิ่ง สังเกตว่าเขากำลังมาจากอารมณ์ไหน แล้วคุณจะพูดตอบได้แม่นกว่าเดิม หรือบางครั้งไม่ต้องพูดเลยก็ชนะแล้ว สอง. บันทึกคำพูดที่คุณเสียใจในอดีต ย้อนกลับไปดูว่าคุณเคยพูดอะไรแล้วมันพัง เขียนไว้ แล้วสัญญากับตัวเองว่าจะไม่พูดแบบนั้นอีก นี่คือวิธีที่คนฉลาดฝึกการควบคุมพลังของคำ สาม. ฝึกอยู่กับความเงียบให้เป็น นั่งนิ่ง ๆ ไม่แตะมือถือ สิบ นาที ฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง ให้สมองได้คุยกับหัวใจ โดยไม่ต้องผ่านคำพูด คุณจะเริ่มเข้าใจว่า ความคิดที่ไม่พูดออกไป บางครั้งก็ลึกกว่า สี่. ตั้งเป้า พูดเพื่อเปลี่ยน ไม่ใช่พูดเพื่อระบาย ก่อนจะพูดลองถามตัวเองว่าคำนี้จะเปลี่ยนอะไรไหม หรือมันแค่ทำให้เราโล่งขึ้นเฉยๆ คนฉลาดไม่พูดเพื่อโล่ง แต่พูดเพื่อให้โลกดีขึ้นอย่างน้อยนิดเดียว อย่าเข้าใจผิดว่าคนเงียบคือคนอ่อน เพราะในโลกของการสื่อสารคำที่ไม่พูดออกไป อาจมีพลังมากกว่าคำพูดเป็นล้านคำ และอย่าคิดว่าการรู้มากต้องโชว์ให้โลกเห็น เพราะจริงๆ แล้ว คนฉลาดไม่เคยพูดทุกอย่างที่รู้ เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตบางอย่าง ไม่ใช่สิ่งที่ควรถ่ายทอด แต่คือสิ่งที่ควรรักษาไว้เงียบๆ เพื่อสร้างโลกของตัวเองให้สง่างาม การที่คนฉลาดไม่พูดทุกอย่างที่เขารู้ ไม่ใช่เพราะเขากลัวจะโดนลอก ไม่ใช่เพราะเขาอยากเก็บไว้คนเดียว และไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียวความรู้ แต่เพราะเขารู้ว่า บางสิ่งเมื่อพูดออกไป มันจะถูกลดคุณค่าลง เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถึงเวลาเพาะ ถ้าคุณนำมันออกมาแฉะกลางแดด มันก็จะไม่งอก แต่หากคุณเงียบไว้ อุ้มมันไว้อย่างตั้งใจ วันหนึ่งมันจะงอกงามและส่งผลไกลกว่าที่คุณพูดออกไปหลายพันเท่า นี่คือเหตุผลที่นักปราชญ์ในทุกยุคเลือกเงียบมากกว่าพูด ขงจื้อบอกว่า คนฉลาดไม่พูดมาก เพราะเขารู้ว่าคำพูดไม่สามารถเปลี่ยนใจคนได้ ถ้าคนคนนั้นยังไม่พร้อม พระพุทธเจ้าเองก็เงียบต่อคำถามหลายข้อ เพราะคำตอบไม่สำคัญเท่าใจที่เข้าใจด้วยตนเอง การพูดบางครั้งคือการควบคุมคน แต่การเงียบคือการให้คนได้ควบคุมตัวเอง พูดให้น้อยแต่ได้ใจคนต้องฝึกยังไง หนึ่ง. เปลี่ยนจากพูดให้ตัวเองดูดี เป็นพูดให้คนอื่นรู้สึกดี คนส่วนใหญ่มักพูดเพื่อแสดงว่าตัวเองเก่ง แต่คนที่มีพลังจริง เขาพูดเพื่อดึงสิ่งดีๆ ในใจคนฟังขึ้นมา พูดให้น้อย แต่พูดให้คนฟังรู้สึกมีพลัง แบบนี้ถึงจะทรงคุณค่า สอง. ใช้คำถามแทนคำตอบ เวลาใครถามเราเรื่องลึกๆ บางครั้งไม่ต้องรีบตอบ ลองถามกลับเบาๆ เช่น แล้วคุณคิดว่ายังไง คำถามดีๆ หนึ่งคำอาจทำให้คนฟังได้คำตอบจากตัวเองโดยที่เราไม่ต้องพูดเยอะ สาม. ฝึกให้คำพูดมีเจตนา ไม่ใช่แค่เจ้าเทคนิค ไม่ต้องจำวลีหรูๆมาใช้ พูดช้าๆ ชัดๆ และมีความหมายจริงๆ ดีกว่าการพูดไวแต่กลวง คนฟังจะรู้สึกได้ทันทีว่าคำนี้ออกมาจากใจหรือแค่ลมผ่านปาก เพราะคำพูดไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคือเครื่องมือที่เปลี่ยนความคิดคนได้ทั้งชีวิต และนั่นแหละคือเหตุผลที่คนฉลาดเลือกจะพูดน้อยที่สุด เมื่อสิ่งนั้นไม่จำเป็นที่สุด เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะใคร แต่เขาพูดเพื่อเปลี่ยนอนาคตบางอย่างให้ดีขึ้น เพียงประโยคเดียว เพียงครั้งเดียว และมันจะดังกว่าคำพูดเป็นพันคำที่พร่ำพูดทุกวัน คุณอยากเป็นคนฉลาดที่โลกเงี่ยหูฟังไหม จงเริ่มจากการฝึกเงียบ ฟังมากขึ้น สังเกตคนมากขึ้น และพูดเฉพาะเมื่อคำพูดนั้นจะทำให้โลกดีขึ้นเล็กน้อยกว่าก่อนที่คุณพูด นั่นแหละคือพลังของคนที่ฉลาดเกินกว่าจะแค่พูด แต่เขาเลือกที่จะพูดด้วยความหมาย ความเงียบไม่ใช่เครื่องหมายของการไม่รู้ แต่มันคือหลักฐานของคนที่รู้มากเกินกว่าจะพูดทุกอย่างออกมา